สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ หก เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีครับ นักทุนตอนนี้อาจารย์พี่หมีนะครับ เตรียมเปิดคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ เทรดข่าวนะครับ โดยใช้เทคนิคแล้วก็ Fundamental เลย ค่าเรียนไม่แพง แปดร้อยเก้าสิบ บาท ตลอดหลักสูตรเลยครับ ใครสนใจ แอดไลน์ด้านล่างมานะ วันนี้จะเปิดรับเป็นวันแรกครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวข่าวเช้าวันนี้ครับ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องจากในช่วงคืนที่ผ่านมาเลย ก็เลยทำให้ตัว ยู เอส ดอลลาร์นี้นะครับ ไม่ได้มีพละกำลังอะไรมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ถือว่าอ่อนค่าพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลัก มีนักลงทุนหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า เอ๊ะคุณตัวเลขเศรษฐกิจก็ออกมาดี ทำไมทองคำเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะครับ ผมก็เลยกลับไปตรวจสอบในส่วนของตัวยิวสหรัฐเมื่อคืนนี้ ตัวยิวก็ไม่ได้ดีแต่อย่างใดนะครับ มีหนำซ้ำยังมีการปรับตัวลดลง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ทองคำเนี่ยยังไม่ได้ร่วงลงนะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมา แม้ว่าในส่วนของตัวตลาด Wall Street นะครับจะปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไป โดยเฉพาะในส่วนของตัว Dow Jones นะครับกับ เอส แอนด์ พี เนี่ยปิดทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ ขณะที่ NASDAQ นะครับยังเหลือพื้นที่ในการวิ่งขึ้นอีกประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับกว่าจะกลับขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดครับทุกท่าน เราไปดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มต้นกันในส่วนของตัวฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ ในเรื่องของการปรับขึ้นภาษีจาก ยี่สิบเอ็ด ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูเหมือนจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าล่าสุดแล้วนะครับ หนึ่งในสมาชิกของทาง เดโมแครต นะครับ คุณแมนชินเนี่ยได้ออกมากล่าวไว้ว่าการที่คุณจะขึ้นภาษีจาก ยี่สิบเอ็ด ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมเนี่ยรับไม่ได้หรอกนะครับ ผมจะให้คุณจริงๆเนี่ยแล้วผมจะโหวต support เนี่ยก็ได้เต็มที่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าการโหวตใน วุฒิสภาสหรัฐเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าหากว่าขาดไปเสียงหนึ่งเนี่ยก็อาจจะนะครับสร้างความวิตกให้กับทางด้านของตัวเดโมแครตได้เหมือนกันครับ ในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับนักลงทุนคุณเมสเตอร์นะครับหนึ่งในเฟดได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่า เขาคาดว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวที่ดีของเศรษฐกิจครับทุกท่านกล่าวเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ โดยภาพรวมในปัจจุบันนี้นะครับ เศรษฐกิจดูแล้วค่อนข้างที่จะสดใส แต่ก็ยังเหลือในเรื่องของตัวเลขตลาดแรงงานนะครับ ที่ขาดไปอีกประมาณ แปดจุดห้า ล้านตำแหน่งด้วยกัน ก่อนที่จะกลับไปเนี่ยสู่ระดับก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดครับผม ข่าวต่อมานะครับที่หนุนให้กับสกุลเงินปอนด์ในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันนะครับได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าในวันที่ สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ผมยืนยันว่าจะมีการประกาศคลายมาตรการล็อกดาวน์อย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับก็จะสามารถอนุญาตให้ผับช็อปต่างๆนะครับยิมแล้วก็ตัวของร้านทำผมเนี่ยสามารถกลับไปเปิดทำการได้ครับ ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนักจุดครับจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับซึ่งก็คือตัวเลขอัตราดอกเบี้ยแล้วก็แผนนโยบายการเงินของธนาคารกลางออสเตรเลียครับถามว่าตัวนี้จะรุนแรงกับตัวของสกุลออสเตรเลียหรือเปล่าเบื้องต้นอาจจะมีการกระชากแต่ถ้าในส่วนของตัวแผนแถลง ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากครั้งก่อนหน้ามากมายนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยกับนโยบายการเงินอันนี้คงที่ไว้ที่เท่าเดิมอยู่แล้วอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุสามปีของออสเตรเลียก็คงที่ไว้ที่เท่าเดิมเหมือนกันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรที่ยาวนานกับออสเตรเลียเท่าไหร่แต่ก็ให้ระวังนะครับกราฟอาจจะมีการกระชากครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับสวัสดีครับ